สวัสดีครับพี่น้องวันนี้อยู่ในพระธรรมปฐมกาลนะครับบทที่ 18 ข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 5 นะครับ ในเรื่องราวนี้ถ้าเกิดเราจะอ่านให้ครบถึงเนื้อเรื่องก็จะอยู่ในบทที่ 27 ข้อสุดท้ายนะครับ และที่นางเรเบคาเองได้พูดกับอิสอัคนะครับ ในเรื่องของการที่เขาเองนั้นเนี่ยเธอเป็นทุกข์ใจ เนื่องจากหญิงซึ่งเป็นภรรยาของเอซาวเองเนี่ยทำให้เธอเองได้ทุกข์ใจ และ อิสอัคเองนั้นก็ทุกข์ใจด้วยลูกสะใภ้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ เพราะว่าเป็นหญิงต่างชาติดังนั้นเองนะพอมาในบทที่ 28 ข้อที่ 1 จนถึงข้อที่ 5 เองนั้นเนี่ยก็เป็นดังคำกำชับ <coughs> ของ <coughs> ที่อิสอัคเองนั้นเนี่ยมีให้กับยาโคบก็คืออย่าไปแต่งงานกับหญิงชาวคานาอันนะครับแต่ให้ไปแต่งงานนะหรือว่าไปหานะครับภรรยาเองนั้นจากคนที่เป็นเครือญาติของตนเองและ อิสอัคเองนั้นก็แนะนำว่าให้ไปหาใครนะครับ ซึ่งไปหาลูกสาวของ ผู้ที่เป็นคุณลุงนะครับ ก็คือพี่ชายของ เรเบคานะครับ นั่นคือสิ่งที่ อิสอัคเองนั้นเนี่ยได้กำชับ และอิสอัคเองนั้นก็ได้อวยพร ยาโคบด้วยเช่นเดียวกัน และเมื่อเราเองนั้นดูคำอวยพรนะครับ ก็คือเป็นคำอวยพร คือพระพรหรือคำสัญญาที่เป็นของอับราฮัมนะครับส่งต่อไปทางอิสอัคและส่งต่อและอะไรครับอิสอัคเองนั้นก็ส่งต่อไปสู่ยาโคบ เพื่อทำให้ เห็นว่าการอวยพรของพระเจ้าที่พระเจ้าเองทรงสัญญากับอับราฮัมเองนั้นเนี่ยไหลมาทางอิสอัคและไหลผ่านไปทางยาโคบ ในการที่พวกเขาเองนั้นจะเป็นชนชาติ ของพระเจ้าเป็นชนชาติที่พระเจ้าเองนั้นเลือกสรรไว้นะครับในการเป็นประชากรของพระองค์ เพราะว่าโมเสสเองนั้นต้องการสื่อสารให้ชนชาติอิสราเอลในเวลานั้นได้รู้ว่าพวกเขาเองนั้นเนี่ย เป็นใครมาจากที่ใดต้นตระกูลเป็นแบบไหนบ้าง และมีเรื่องราวอะไรบ้าง ในการเริ่มต้นของอิสราเอลนะครับเพื่อทำให้เขารู้ว่าพวกเขาเองนั้นเกิดขึ้นโดยพระเจ้านะและโดยจิตใจของ บรรพบุรุษเองนั้นที่มีความเชื่อในพระยาเวห์เชื่อในพระเจ้า <coughs> และเชื่อมั่นในพันธสัญญาของพระองค์มีหัวใจแห่งการหิวกระหายความจริงของพระองค์มีหัวใจแห่งการปรารถนาที่จะอยู่ในพันธสัญญานั้นพี่น้องครับและคำเตือนที่อิสอัคเองนั้นเนี่ยได้เตือนยาโคบก็เพื่อที่เขาเองนั้นจะรักษาใช่ไหมครับความเป็นคนของพระเจ้า รักษาสิ่งที่เรียกว่าเป็นชนชาติที่พระเจ้าเองทรงเลือกสรรไว้ก็คือว่าไม่ได้ไปแต่งงานกับคนต่างชาติ นี่คือจุดสำคัญนะครับว่าโอเคเมื่อประยุกต์ใช้กับชีวิตของคริสเตียนแล้วเนี่ยนะ คำกำชับเนี้ยก็มาถึงชีวิตคริสเตียนในมุมที่ว่า ชีวิตของเราเองนั้นถ้าเราเองจะแต่งงานหรือ ผูกพันชีวิตกับผู้ใด เราก็ควรที่จะเลือกผู้ที่มีความเชื่อในพระเจ้า เพื่ออะไรครับเพื่อที่ความเชื่อที่เรามีในพระเจ้าเองนั้นจะไม่ถูกดึงหรือ บิดให้ออกไปจากเส้นทาง ในการรักษาพันธสัญญา เพราะว่าการที่เราจะเลือกคู่ชีวิตเองนั้นเนี่ยเราไม่ได้เลือกคู่ชีวิตเพื่อตัวเราเองและความสุขของเราเองนะครับในการใช้ชีวิตจนถึงบั้นปลายแห่งชีวิต แต่ชีวิตของคริสเตียนเองนั้นคือผู้ที่รู้ว่าพระเจ้าทรงโปรดมีพันธสัญญา พระเจ้ามีแผนงานสำหรับชีวิตของเรา และแผนงานและพันธสัญญาของพระองค์ที่มีไว้ให้กับชีวิตของเราเองนั้น ก็ไม่ใช่เป็นเพียงแค่เพื่อความสุขชั่วคราวบนโลกใบนี้ แต่เพื่ออะไรครับ เพื่อสันติสุขอันนิรันดร์ก็คือชีวิตแห่งความรอดในการเป็นประชากรของพระองค์และการเข้าสู่แผ่นดินของพระเจ้าฉะนั้นเองการเลือกของเราในวันนี้มีผลต่อชีวิตของเราในอนาคต ถ้าเราเลือกสิ่งที่ไม่เป็นนิรันดร์เราจะได้รับการเก็บเกี่ยวผลจากสิ่งที่ไม่เป็นนิรันดร์ก็คือเราก็จะได้รับความเปื่อยเน่าของสิ่งที่เราเองนั้นได้เลือก แต่ถ้าเราเลือกสิ่งที่เป็น <coughs> นิรันดร์ถาวรนะครับ เราก็จะได้รับเก็บเกี่ยวผลนะครับในชีวิตนิรันดร์นั่นคือพระสัญญาของพระเจ้าฉะนั้นหนุนใจพี่น้องนะครับ วันนี้เราเป็นประชากรของพระเจ้า ผ่านทางความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ดังนั้นให้เราระมัดระวังชีวิตของเราเลือกและดำเนินชีวิตนะครับ ด้วยการเห็นความสำคัญของการมีชีวิตอยู่ในพันธสัญญา และมีชีวิตที่จะเดินไปตามพระประสงค์ของพระองค์ในชีวิตนิรันดร์ชีวิตของเรานั้นแสนสั้น แต่ถ้าเราเองนั้นใช้ชีวิตแสนสั้นนี้ด้วยการเลือกในสิ่งที่เป็นนิรันดร์เราจะได้เก็บเกี่ยวผลที่เป็นนิรันดร์ขอพระเจ้าอวยพรชีวิตของพี่น้องที่เราเองนั้นจะมีชีวิตที่ได้รับผลแห่งชีวิตนิรันดร์ด้วยการเลือกตัดสินใจที่จะเดินตามพระเจ้า มีชีวิตพันผูกอยู่กับพระเจ้า และระมัดระวังชีวิตของเราที่จะไม่ผูกพันกับความบาปใดๆเลย ขอพระเจ้าได้อวยพรอยู่ในชีวิตของพี่น้องทุกท่านนะครับ